มันเริ่มจากความสงสัยเล็กๆ น้อยๆ ครับ ว่าทำไม ไอ้ดำแมวที่บ้านผม มันถึงชอบหันไปมองตรงมุมห้องนั้น มุมเดิมๆทุกครั้งที่ได้ยิน แรกๆ ผมก็คิดว่ามันคงเห็นแมลง เห็นเงาอะไรตามประสาแมว แต่พอนานวันเข้า มันเริ่มแปลก แปลกตรงที่ไอ้ดำมันไม่ได้แค่หันไปมองเฉยๆ แต่มันจะทำท่าขู่ขนพอง ร้องฮึ่มเบาๆในลำคอ เหมือนมีอะไรที่มันไม่ชอบ ไม่ชอบมากๆตรงนั้น แล้วเสียงนั้นก็เริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงที่คนทั่วไปได้ยินหรอกครับ มันเป็นเสียงเหมือนเสียงกระซิบ เบามากๆ แทบจะไม่ได้ยิน แต่ไอ้ดำมันได้ยิน ทุกครั้ง ผมลองเข้าไปใกล้ๆมุมนั้น ไม่มีอะไร กำแพงเรียบๆ ไม่มีรอยแตก ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ความรู้สึกมันบอกว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจอัดเสียงรอบๆห้อง ตอนที่ไอ้ดำมันเริ่มทำท่าทางแปลกๆอีกครั้ง หวังว่าจะจับเสียงอะไรบางอย่างได้ พอเอามาฟัง เสียงส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงแอร์ เสียงรถข้างนอก เสียงหายใจของผม แต่พอถึงช่วงที่ไอ้ดำมันร้องฮึ่ม ผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแทรกเข้ามา มันเป็นเสียงกระซิบเบาจนแทบไม่ได้ยิน เหมือนคนกำลังพูดอะไรบางอย่างใกล้ๆไมโครโฟน ผมพยายามเร่งเสียง กรอไปกรอมา จนจับใจความได้ ออกไป ไอ้ดำร้องเสียงหลง กระโดดหนี วิ่งไปหลบใต้เตียง สั่นทั้งตัว ผมไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้มาก่อน คืนนั้นผมไม่ได้นอน ผมนั่งเฝ้าไอ้ดำ มองไปที่มุมห้องนั้น ด้วยความกลัว ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยเดินเข้าไปใกล้ๆมุมห้องนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ผมจะรีบอุ้มไอ้ดำออกมาจากห้อง แต่สิ่งที่ผมยังสงสัยอยู่ก็คือ เสียงนั้นมันต้องการอะไร เคยเจออะไรคล้ายๆแบบนี้ไหม ฝากเล่าไว้หน่อยครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกหลอน อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ ตอนต่อไปอาจยิ่งกว่านี้